เสียงล้อเข็นครูดกับพื้นคอนกรีตหยาบปลุกคาลิลให้ตื่นจากภวังค์ เขาพริบตาที่ขับไล่ความง่วง งุนที่ยังเกาะกลุ่มเปลือกตาแสงแดดยามเช้ามืด ลอดผ่านช่องสังกะสีของหลังคาตลาด ส่องกระทบใบหน้าคมเข้มของชายหนุ่มวัยสามสิบเศษลูกครึ่งแอฟริกันไทย เหงื่อเม็ดเล็กๆผุดพรายบนผิวสีน้ำผึ้งเข้มที่ต้องแดดลมมาทั้งชีวิต คาลิลลากดเข็นผักผลไม้คู่ใจไปยังแผงของเจ๊อ้อยขาประจำที่เขาต้องมาส่งของให้ทุกเช้า มาสายนะ วันนี้ไอ้เสือ เจ๊อ้อยทักทายเสียงดังฟังชัดตามสไตล์แม่ค้าปากตลาด แต่แววตาที่มองมานั้นเอ็นดู รถมันมาส่งของช้าครับเจ คาลิลตอบพลางยกกระจาดมะม่วงลงจากรถเข็นร้อยแผ่นเป็นเล็กเน็ก ที่คิ้วซ้ายของเขาขยับเล็กน้อยตามการเคลื่อนไหวกลิ่นคาวปลากลิ่นผักสด และกลิ่นเหงื่อโคลนของผู้คนในตลาดคลองเตยแห่งนี้ เป็นสิ่งที่คาลิลคุ้นเคยมาตั้งแต่จำความได้ เขาเติบโตมาชุมชนแออัดริมคลองไม่ไกลจากตลาดแห่งนี้ พ่อชาวแอฟริกันของเขาจากไปตั้งแต่เขายังเด็ก ทิ้งให้แม่ชาวไทยหาเลี้ยงเขาและน้องสาวตามลำพัง ชีวิตที่ปากกัดตีนถีบหล่อหลอมให้คาลิลเป็นคนเงียบขรึมพูดน้อยและอดทน แต่ลึกลงไปในดวงตาคมกล้าคู่นั้นกลับซ่อนความรักความยุติธรรม และความไม่ยอมก้มหัวให้ใครไว้ หลังจากส่งของให้เจ๊อ้อยเสร็จ คาลิลก็เดินลัดลอยตามซอยแคบภายตลาดเพื่อหาอะไรกิน รองท้องเสียงจอแลของผู้คนเสียงแม่ค้า ต่อรองราคาและเสียงราจากถนนใหญ่นอกดัง ผสมปนเปกันไปหมดทันใดนั้น สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นกลุ่มชายฉกรรจ์สองสามคนกำลังรุมล้อมชายแก่คนหนึ่งท่าทางเหมือนคนสติไม่สมประกอบที่มุมหนึ่งของตลาดชายแก่คนนั้น พยายามปัดป้อง แต่ก็สู้แรงของชายฉกรรจ์เหล่านั้นไม่ได้ เฮ้ย ทำอะไรกันวะ คาลีลตะโกนออกไปสุดเสียงตามสัญชาตญาณกลุ่มชายฉกรรจ์หันมามองหน้าเขาเป็นตาเดียว หนึ่งในนั้นมีรอยสักรูปมังกรที่แขนขวาตวาดกลับมาว่า อย่ายุ่ง แต่คาลิลไม่สนใจเขาก้าวเข้าไปใกล้ที่ ปล่อยลุงแกซะ พวกมีปัญหาอะไรก็ไปเคลียร์กันที่โรงพักนน ชายรอยสักมังกรแสยิ้ม ปากดีนักนะ มึง ไอ้ดำ คำพูดนั้นเหมือนจุดชนวนบางอย่างในตัวคาลิล เขากำหมัดแน่น แต่ก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายไปมากกว่านั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น มีอะไรกันหรือ ทุกคนหันไปมองต้นเสียงร่างท้วมในเครื่องแบบสีกากีของสารวัตรชาติ ชายยืนกอดอกมองมาด้วยแววตาเย็นชา ผมสั้นเกรียนที่หวีเรียบแปลสะท้อนแสงแดดอ่อนเซน นาฬิกาทองคำบนข้อมือ และแหวนพลอยเม็ดเปงที่นิ้วนางข้างขวาบ่งบอกถึงสถานะที่เหนือกว่าคนในละแวกนั้น อ้าว สารวัตร ชายรอยสักมังกรเปลี่ยนท่าทีเป็นนอบน้อมทันที ไม่มีอะไรครับ พอดีลุงแกสร้างความเดือดร้อนนิดหน่อย สารวัตรชาติชายไปตามองชายแก่ที่นั่งตัวสั้นอยู่กับพื้น แล้วหันมามองคาลิลด้วยสายตาดูแคลน แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย ไอ้ลูกครึ่ง ผมแค่เห็นว่ามันไม่ถูกต้อง คาลิลตอบเสียงเรียบ แต่หนักแน่น ไม่ถูกต้องหรือ สารวัตรชาติชายหัวเราะในลำคอ แถวนี้อะไรถูกอะไรผิดกูเป็นคนตัดสิน มึงเป็นใครมาจากไหน อย่ามาทำอวดดีแถวนี้ ถ้าไม่อยากเดือดร้อนก็ส่ายหัวไปซะ คาลิลจ้องมองสารวัตรชาติชายอย่างไม่ลดละ ความทรงจำเลวร้ายในอดีตที่เคยถูกตำรวจในพื้นที่กลั่นแกล้งรีดไถผุดขึ้นมาในหัว เพื่อนสนิทของเขาที่ต้องติดคุกเพราะถูกยัดข้อหา ภาพเหล่านั้นยิ่งทำให้เขาเกลียดชัง คนมีสีที่ใช้อำนาจข่มเหงรังแก ผู้ที่อ่อนแอว่า ถ้าการปล่อยให้คนถูกรังแกเป็นเรื่องที่ถูก งั้นผมก็คงเข้าใจผิดจริงๆ คาลิลพูดจบก็หันหลังเดินจากไป ทิ้งให้สารวัตรชาติชายมองตามด้วยแววตาขุ่นเคือง ไอ้นี่มันจะลองดีกับกู สารวัตรพึมพำกับลูกน้องคนสนิทที่ยืนอยู่ข้างชาย หาเรื่องจับมันเข้าสังเตสสิ จะได้สิ้นเรื่องสิ้นราว วันต่อมา ขณะที่คาลิลกำลังช่วยแม่ขายของอยู่ที่แผงเล็กๆ ในชุมชน ตำรวจสองนายก็เดินตรงเข้ามาหาเขา หนึ่งในนั้นคือจ่าเชื่อย ลูกน้องคนสนิทของสารวัตรชาติชาย คาลินใช่ไหม มีคนแจ้งว่านายมีพฤติกรรมน่าสงสัยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ขอตรวจค้นหน่อย จ่าเชื่อยพูดด้วยน้ำเสียงแข็งก้าว ผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด คาลิลปฏิเสธแต่ก็รู้ดีว่านี่เป็นแผนของสารวัตรชาติชาย สารวัตรชาติชายหัวเราะเล่าในลำคอ แถวนี้อะไรถูกอะไรผิดกูเป็นตัดสิน มึงเป็นใครมาจากไหน อย่ามาทำอวดดีแถวนี้ ถ้าไม่อยากเดือดร้อนก็ส่ายหัวไปซะ คาลิลจ้องมองสารวัตรชาติชายอย่างไม่ลดละ ความทรงจำเลวร้ายในอดีตที่เคยถูกตำรวจในพื้นที่กลั่นแกล้งรีดรีดไถผุดขึ้นมาในหัว เพื่อนสนิทของเขาที่ต้องติดคุก เพราะถูกยัดข้อหา ภาพเหล่านั้นยิ่งทำให้เขาเกลียดชัง คนมีสีที่ใช้อำนาจข่มเหงรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่า ถ้าการปล่อยให้คนถูกรังแกเป็นเรื่องที่ถูก งั้นผมก็คงเข้าใจผิดจริงๆ การตรวจค้นเป็นไปอย่างลวกๆ และไม่นานจ่าเฉยก็ลุงเอาถุงพลาสติกเล็กเท่งที่บรรจุผงสีขาวออกมาจากใต้แผงของของแม่คาลิล นี่อะไรจ่าเฉยตวาด นั่นไม่ใช่ของผม คาลิลเถียง แม่ของเขายืนตัวสั่นด้วยความตกใจ ไม่ใช่ของแกแล้วมันจะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ไปโรงพัก คาลิถูกลากตัวไปยังสถานีตำรวจนครบาลในท้องที่นั้น ห้องสอบสวนเก่ากับอับทึบและเต็มไปด้วยกลิ่นบุหรี่ สารวัตรชาติชายนั่งรออยู่บนเก้าอี้หลังโต๊ะทำงานเหล็ก เขามองคาลินด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน ว่าไงไอ้หนุ่ม คิดจะลองดีกับฉันอีกไหมล่ะ ผมไม่ได้ทำพวกคุณยัดยาให้ผม คาลินยืนกราน หลักฐานมันคาท่าขนาดนั้น ยังจะปากแข็งอีกเหรอ สารวัตรชาติชายเคาะนิ้วลงบนโต๊ะ เซ็นชื่อรับสารภาพซะ แล้วฉันจะช่วยให้เรื่องมันเบาลง แต่ถ้ายังดื้อด้านอยู่แล้วก็ หึง คาลินมองหน้าสารวัตรอย่างท้าทาย ผมไม่มีวันเซ็นในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ ปากกล้านักนะมึง สารวัตรชาติชายลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้ เดินเข้ามาประชิดตัวคาลิล ก่อนจะเหวี่ยงหมัดเข้าที่ท้องของคาลินอย่างจัง คาลินตัวงอด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ยังกัดฟันไม่ยอมร้องออกมา กูจะให้เวลามึงคิดอีกคืน ถ้าพรุ่งนี้เช้ายังไม่ยอมเซ็น ก็อย่าหาว่ากูไม่เตือน สารวัตรพูดเสียงเหี่ยม ก่อนจะสั่งให้ลูกน้องนำตัวคาลิลไปขังไว้ในห้องควบคุมคืนนั้น ในห้องขังที่มืดและเหม็น อับคาลิลนอนไม่หลับ ความเจ็บปวดจากบาดแผลผสมปนไปกับความโกรธแค้นและความสิ้นหวัง เขารู้ดีว่าถ้าเขายอมแพ้ชีวิตของเขาก็คงจบสิ้น เขาต้องหาทางออกไปจากที่นี่ และต้องเปิดโปงความชั่วร้ายของสารวัตรชาติชายให้ได้เช้า วันรุ่งขึ้น เมื่อจ้าเชยมาเปิดห้องขังคาลิลฉวยโอกาส ที่จ้าเพลอผลักจ้าเชยจนเซทลาแล้ววิ่งหนีออกมาจากสถานีตำรวจอย่างไม่คิดชีวิต เสียงตะโกนไล่หลัง และเสียงนกหวีดดังระงม แต่คาลินก็ไม่สนใจ เขาวิ่งสุดแรงเกิดลัดเล่าไปตามตอกซอกซอยที่คุ้นเคยในชุมชน จนกระทั่งแน่ใจว่าไม่มีใครตามมาแล้ว เขาจึงทรุดตัวลงนั่งหอบอยู่ข้างถังขยะใบใหญ่เหงื่อโท รมกายใจเต้นระรัวตอนนี้เขาเป็นผู้ต้องหาหลบหนีคดีแล้วชีวิตของเขายิ่งมืดมนลงไปอีก แต่ในความมืดมิดนั้นสารวัตรชาติชายลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้เดินเข้ามาประชิดตัวคาลิลก่อนจะเหวี่ยงหมัดเข้าที่ท้องของคาลิลอย่างจังคาลินตัวงอด้วยความเจ็บปวดแต่ก็ยังคงกัดฟันไม่ยอมร้องออกมากูจะให้เวลามึงคิดอีกคืนถ้าพรุ่งนี้เช้ายังไม่ยอมเซ็นความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้กลับยิ่งลุกโชนขึ้นในใจคาลิลรู้ดีว่าเขาตัวคนเดียวคงทำอะไรไม่ได้มากนักเขาต้องการความช่วยเหลือเขาคิดถึงพิมพ์ดาวนักข่าวสาวฝึกงานจากสำนักข่าวออนไลน์เล็กเท่งที่ชื่อความจริงวันนี้ ซึ่งเคยมาทำข่าวในชุมชนของเขาเมื่อหลายเดือนก่อน พิมพ์ดาวดูเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่รักความยุติธรรม บางทีเธออาจจะช่วยเขาได้ เขาตัดสินใจเสี่ยงไปหาพิมพ์ดาวที่ห้องเช่าเล็กเตี้ยนของเธอในย่านชานเมือง พิมพ์ดาวตกใจมากเมื่อเห็นสภาพของคาลิล แต่หลังจากที่คาลิลเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง แววตาของเธอก็เปลี่ยนเป็นความเห็นอกเห็นใจและตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน เรื่องนี้มันใหญ่มากเลยนะคะ พี่คาลิล ถ้าเราหาหลักฐานมัดตัวต่อสารวัตรชาติชายได้ มันจะเป็นข่าวใหญ่นะใช่ พิมพ์ดาวพูดด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น แต่ผมจะหาหลักฐานได้ยังไง ในเมื่อผมยังต้องหลบซ่อนนั่นแบบนี้ คาลิลถอนหายใจ พิมพ์จะช่วยค่ะ เราต้องช่วยกัน แววตาของพิมพ์ดาวมุ่งมั่น พิมพ์พอจะมีแหล่งข่าวในกรมตำรวจอยู่บ้าง อาจจะพอสืบข้อมูลอะไรบางอย่างได้ ส่วนพี่คาลิลต้องระวังตัวให้ดี อย่าให้ถูกจับได้อีก ทั้งสองเริ่มวางแผนกันอย่างลับ พิมพ์ดาวใช้ทักษะนักข่าวของเธอ พยายามสืบประวัติและพฤติกรรมของสารวัตรชาติชาย เธอพบว่าสารวัตรคนนี้มีชื่อเสียงในทางลบมานาน ทั้งเรื่องรับสวย เรียกรับผลประโยชน์และกลั่นแกล้งผู้ใต้บังคับบัญชาที่ไม่ยอมร่วมมือ แต่ก็ยังไม่มีใครทำอะไรเขาได้ เพราะเขามีเส้นสายดีส่วนคาลิลก็พยายามติดต่อป้าสมอเจ้าของร้านอาหารตามสั่ง ในชุมชนที่เขานับถือเหมือนญาติ ผู้ใหญ่ป้าสมอกตกใจเมื่อรู้เรื่องของคาลิล แต่ก็พร้อมจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ป้าสมมเป็นหูเป็นตาให้คาลิลในชุมชน และยังแอบให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับลูกน้องคนสนิทของสารวัตรชาติชายบางคนที่อาจจะพอมีช่องทางให้เข้าถึงได้ การสืบหาความจริงเป็นไปด้วยความยากลำบากและเตะไม่ด้วยอันตรายหลายครั้ง ที่พิมพ์ดาวถูกข่มขู่ทางโทรศัพท์ให้หยุดทำข่าวนี้ ส่วนคาลินก็ต้องคอยหลบซ่อนจากการตามล่าของตำรวจ ที่ภักดีต่อสารวัตรชาติชาย แต่ทั้งสองก็ไม่ยอมแพ้วันหนึ่ง ป้าสมนแอบส่งข่าวให้คาลินว่าจ่าเชยลูกน้องคนสนิทของสารวัตรชาติชาย มักจะไปนั่งดื่มเหล้าที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งประจำยามหลังเลิกงาน และเมื่อเม อาใดที่ก็จะชอบพูดจาอวดเบ่งถึงเรื่องราวต่างๆที่ทำร่วมกับสารวัตร คาลินและพิมพ์ดาวเห็นว่าเป็นโอกาสดี พวกเขาวางแผนที่จะแอบบันทึกเสียงคำพูดของจ่าเชยคืนนั้น พิมพ์ดาวปลอมตัว พิมพ์ดาวปลอมตัวเป็นสาวนั่งดริงเข้าไปร้านคาราโอเกะ ส่วนคาลิลคอยดูต้นทางอยู่ด้านนอก พิมพ์ดาวใช้เสน่ห์และความฉลาดของเธอหลอกล่อให้จ่าเฉยดื่มเหล้าจนเมาไม้ และเริ่มพูดพล่ามถึงเรื่องที่สารวัตรชาติชายสั่งให้ยัดยาให้คาลิล รวมถึงเรื่องการรับสวยจากบ่อนการพนันในพื้นที่พิมพ์ดาวแอบใช้โทรศัพท์มือถือ บันทึกเสียงทั้งหมดไว้ได้สำเร็จ เมื่อได้หลักฐานชิ้นสำคัญนี้ มาแล้ว คาลิลและพิมพ์ดาวก็เริ่มมั่นใจมากขึ้นว่า พวกเขาสามารถเปิดโปงความชั่วร้ายของสารวัตรชาติชายได้ แต่พวกเขาก็รู้ดีว่ามันไม่ง่าย สารวัตรชาติชายมีอิทธิพลและเส้นสายมากมาย การนำเสนอหลักฐาน นี้ต้องทำอย่างรัดกุมและถูกจังหวะพิมพ์ดาวนำเรื่องนี้ไปปรึกษาบรรณาธิการบริหารของสำนักข่าว ความจริงวันนี้ ในตอนแรกบรรณาธิการลังเลเพราะกลัวอิทธิพลมืด แต่เมื่อได้ฟังเทปบันทึกเสียง และเห็นความมุ่งมั่นของพิมพ์ดาว เขาตัดสินใจที่จะให้โอกาส โดยมีเงื่อนไขว่าต้องมีหลักฐานที่แน่นหนากว่านี้อีก คาลีและพิมพ์ดาวจึงต้องทำงานหนักขึ้น พวกเขาพยายามหาพยานปากอื่นที่เคยถูกสารวัตรชาติชายละแงก แต่ส่วนใหญ่ก็หวาดกลัวไม่กล้าให้ความร่วมมือ จนกระทั่งพวกเขาได้พบกับอดีตตำรวจนายหนึ่ง ที่เคยเป็นลูกน้องของสารวัตรชาติชาย แต่ถูกบีบให้ออกจากราชการ เพราะไม่ยอมทำตามคำสั่งที่ผิดกฎหมายของสารวัตร อดีตตำรวจนายนี้ ในตอนแรกก็ไม่กล้าเปิดเผยตัวตน แต่เมื่อเห็นความตั้งใจจริงของคาลิลและพิมพ์ดาว เขาก็ตัดสินใจที่จะมอบเอกสารสำคัญบางอย่างที่เขาลักลอบเก็บไว้ ซึ่งเป็นหลักฐานการโอนเงินที่น่าสงสัย เข้าบัญชีของภรรยาสารวัตรชาติชาย ตอนนี้พวกเขามีทั้งพยานบุคคลและหลักฐาน เอกสารที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วพิมพ์ดาวเริ่มเขียนสกู๊ปข่าวชิ้นใหญ่ โดยมีคาลิลคอยให้ข้อมูลและตรวจสอบความถูกต้องบรรยากาศเต็มเต็มไปด้วยความตึงเครียด เพราะพวกเขารู้ดีว่าถ้าข่าวนี้เผยแพร่ออกไปจะต้องมีแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ และอาจมีอันตรายถึงชีวิตในที่สุด วันที่ข่าวจะถูกเผยแพร่ก็มาถึงสำนักข่าว ความจริงวันนี้ ตัดสินใจปล่อยสกู๊ปข่าวนี้ พร้อมคลิปเสียง และภาพเอกสาร ผ่านทางเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียของตน ในตอนเช้าตรู่เพียงไม่กี่ชั่วโมง ข่าวก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ถึงพฤติกรรมของสารวัตรชาติชาย และปัญหาการคอร์รัปชันในวงการตำรวจเจน แฮชแท็กแฮชแท็ก สารวัตรชาติชายโป แตกติดเทรนด์อันดับหนึ่งใน ทวิตเตอร์ สารวัตรชาติชาย เมื่อรู้ข่าวก็โกรธจัดเหมือนเสือบาดเจ็บ เขาสั่งลูกน้องให้ออกตามล่าตัวคาลิลและพิมพ์ดาวอย่างบ้าคลั่ง พร้อมทั้งพยายามติดต่อผู้ใหญ่ที่เคยให้ความช่วยเหลือ เพื่อขอให้ช่วยปิดข่าวนี้ แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้เรื่องจะใหญ่เกินกว่าที่ใครจะช่วยปิดได้ คาลิลและพิมพ์ดาวต้องหลบซ่อนตัวอย่างหัวซุกหัวซุน พวกเขาย้ายที่พักไปเรื่อย โดยอาศัยความช่วยเหลือจากเครือข่ายของอดีตตำรวจนายนั้น และป้าสำรบรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความกลัวแต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็รู้สึกมีความหวัง เมื่อเห็นว่าเสียงของประชาชนเริ่มดังขึ้น และมีองค์กรอิสระบางแห่งเริ่มให้ความสนใจกับเรื่องนี้ การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่คาลิลและพิมพ์ดาวกำลังจะย้ายไปซ่อนตัวที่ใหม่ ตามคำแนะนำของป้าสำรัดของสารวัตรชาติชายพร้อมลูกน้องสองสามคน ก็มาดักรอพวกเขาอยู่ที่ปี้ อากซอยคิดจะหนีไปไหน สารวัตรชาติชายตะคอกเสียงดังดวงตาแดงก่ำด้วยความโกรธ พวกมึงทำลายชีวิตกู คนที่ทำลายชีวิตคุณคือตัวคุณเองต่างหาก พิมพ์ดาวพูดสวนขึ้นอย่างไม่เกรงกลัว แม้ว่ามือของเธอจะสั่นเทาคาลิลยืนประจันหน้ากับสารวัตรชาติชายอย่างเงียบ แต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความท้าทาย ส่งหลักฐานทั้งหมดมาให้กู แล้วกูจะปล่อยพวกมึงไป สารวัตรยื่นข้อเสนอ ไม่มีทาง คาลิลตอบสั้นๆงั้นก็ตายซะตรงนี้แหละ สารวัตรชาติชายชักปืนพกมาจากเอวลูกน้องของเขา ก็เตรียมจะเข้าชาร์จทันใดๆนั้น เสียงไซเรนก็ดังขึ้นจากหลายทิศทาง รถตำรวจหลายคันจากหน่วยงานส่วนกลางที่ได้รับคำสั่งโดยตรงจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง ที่ไม่พอใจกับการกระทำของสารวัตรชาติชาย และทนแรงกดดันจากสังคมไม่ไหว ได้มาถึงที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยนักข่าวจากหลายสำนักที่ตามมาทำข่าวสารวัตรชาติชายหน้าซีดเผือดเมื่อเห็นกำลังเสริม เขารู้ทันทีว่าเกมของเขาจบลงแล้ว นายตำรวจยศสูงคนหนึ่งเดินลงมาจากรถมองหน้าสารวัตรชาติชายด้วยความผิดหวัง สารวัตรชาติชาย ผมมีคำสั่งให้ควบคุมตัวคุณไปสอบสวน และให้พักราชการไว้ก่อน จนกว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จ สารวัตรชาติชายทิ้งปืนลงกับพื้นอย่างหมดแรง ลูกน้องของเขาก็ถูกควบคุมตัวไปด้วย คาลิลและพิมพ์ดาวมองหน้ากัน ในที่สุด ความพยายามของพวกเขาก็เริ่มเห็นผล แม้ว่ามันจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นก็ตาม หลังจากเหตุการณ์นั้นคดีของสารวัตรชาติชาย ก็เข้าสู่กระบวนการสอบสวนอย่างจริงจัง แม้ว่าการดำเนินคดีจะเป็นไปอย่างล่าช้า และมีอุปสรรคจากเครือข่ายอิทธิพลของเขา แต่เขาก็ไม่สามารถกลับมามีอำนาจในพื้นที่เดิมได้อีกต่อไป ชื่อเสียงของเขาก็ป่นปี้จนไม่มีชิ้นดี สารวัตรชาติชายชักปืนพกมาจากเอวลูกน้องของเขาก็เตรียมจะเข้าชาร์จทันใดนั้น เสียงไซเรนก็ดังขึ้นจากหลายทิศทาง รถตำรวจหลายคันจากหน่วยงานส่วนกลาง ที่ได้รับคำสั่งโดยตรงจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง ที่ไม่พอใจกับการกระทำของสารวัตรชาติชาย และทนแรงกดดันจากสังคมไม่ไหว ได้มาถึงที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยนักข่าวจากหลายสำนักที่ตามมาทำข่าวสารวัตรชาติชายหน้าซีดเผือด เมื่อเห็นกำลังเสริม เขารู้ทันทีว่าเกมของเขาจบแล้ว นายตำรวจยศสูงคนหนึ่งเดินลงมาจากรถมองหน้า สารวัตรชาติชายด้วยความผิดหวัง สารวัตรชาติชาย ผมมีคำสั่งให้ควบคุมตัวคุณไปสอบสวน และให้พักราชการไว้ก่อน จนกว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จ สารวัตรชาติชายทิ้งปืนลงกับพื้นอย่างหมดแรง ลูกน้องของเขาก็ถูกควบคุมตัวไปด้วย คาลิลและพิมพ์ดาวมองหน้ากันในที่สุด ส่วนคาลิลข้อกล่าวหาเรื่องยาเสพติดที่ถูกยัดเยียดให้ก็ถูกนำมาพิจารณาใหม่ และด้วยหลักฐานที่พิมพ์ดาวและทีมงานช่วยกันรวบรวมมาในที่สุด ศาลก็ตัดสินให้เขายกฟ้องคาลิลได้รับอิสรภาพอย่างแท้จริง แต่รอยแผลใจและความทรงจำเลวร้ายยังคงอยู่กับเขา พิมพ์ดาวกลายเป็นนักข่าวที่มีชื่อเสียงจากผลงานชินโบแดงนี้ เธอได้รับรางวัลจากหลายสถาบัน และยังคงมุ่งมั่นที่จะทำข่าวเชิงสืบสวน เพื่อเปิดโปงความไม่เป็นธรรมในสังคมต่อไป ชีวิตในชุมชนริมคลองของคาลิล ค่อยกลับคืนสู่ความปกติ แต่ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้คนในชุมชนมองเขาด้วยความชื่นชม และยกย่องในความกล้าหาญเรื่องราวของเขา กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน กล้าที่จะลุกขึ้นสู้เพื่อความถูก ก็ต้องคาลิลกลับไปช่วยแม่ขายของ และทำงานรับจ้างเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ในแววตาของเขาไม่ได้มีเพียงความเหนื่อยล้าอีกต่อไป มันมีความหวังความภาคภูมิใจ และความมุ่งมั่นที่จะเห็นสังคมที่ดีขึ้น เขาอาจจะจะเป็นเพียงคนตัวเล็กในสังคมที่กว้างใหญ่ แต่เขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพลังของคนธรรมดาที่ไม่ยอมจำนนต่อความยุติธรรมนั้น ยิ่งให้เยี่ยเพียงใดเย็นวันหนึ่ง ขณะที่คาลิลกำลังนั่งซ่อมรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าของเขาอยู่หน้าบ้าน พิมพ์ดาวก็แวะมาหา เป็นยังไงบ้างคะ พี่คาลิล สบายดีไหม ก็เลยครับคุณพิมพ์ แล้วงานคุณพิมพ์เป็นยังไงบ้าง ก็ยุ่งเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็สนุกดี พิมพ์ดาวยิ้ม พิมพ์แวะเอาข่าวดีมาบอกค่ะ เห็นว่าผู้บัญชาการคนใหม่สั่งรื้อคดีเก่า ที่สารวัตรชาติชายเคยทำไว้ทั้งหมดเลยนะคะ อาจจะมีคนอีกหลายคนที่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนพี่ คาลินเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้ม แสงสุดท้ายของวันสาดส่องลงมาอาบลายปลายหน้าของเขา รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นที่มุมปาก มันก็คงเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆสินะครับ ใช่ครับพี่ แต่จุดเริ่มต้นเล็กๆนี่แหละค่ะ ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ พิมพ์ดาวพูดให้กำลังใจ คาลิลัมพยักหน้ารับ เขารู้ดีว่าการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมที่แท้จริงยังอีกยาวไกล และเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่เขาก็ไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว เพราะเขารู้ว่าเขาไม่ได้สู้เพียงลำพัง และตราบใดที่ยังมีความหวัง ตราบนั้น การต่อสู้ก็ยังคงมีความหมายเสมอ